มาดิมาดิของดีต้องมาแล้ว สวัสดีฮะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Esc997 นะครับผมหลังจากเราทำคลิปสุ่มกาชาปองไปแล้ว1คลิปแพทนี้นะฮะเราจะทำคลิปสุ่มกาชาปองอีก 20,000 นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าครั้งนี้ถ้าเราขับฮอสุ่มกาชาปองมันจะได้ของดีกว่าเดิมไหมงั้นเราไปลองกันเลยฮะ ต้องบอกน้องๆก่อนนะครับว่าฮอลำนี้ไม่ใช่ของพี่นะครับเป็นของคนอื่นนะยืมเขามาครับผม เจ้าของตายแล้วครับ <laughs> เลยไม่ต้องคืนก็ได้ คล้ายๆนะเหมือนนาฬิกาเพื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับเอ้ยทำไมมันไม่ปิดประตูให้วะ โอเคเดี๋ยวเราลองสุ่มกันเลยฮะที่แรก บนน่านฟ้าของสอนอเลยดีกว่า เผื่อจะได้ของดีเดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้สัก5ลูกลองดูก่อน5ลูกว่ามัน work ไหมถ้า work ต่ออีก5ลูกถ้าไม่ work ผ่านไปเลยมาลูกที่1ครับ
Night after amazing night,
มาดิมาดิของดีต้องมาแล้ว
millions of Australian jaws
เฮ้ย
will drop.
โอ้ยลูกแรกก็ได้เลย ไปต่อครับ ลูกที่2ไม่เป็นไรลูกแรกเราก็ได้แล้วตามที่ต้องการเลย มีดโอเค ไป น่านฟ้าสอนอนี่มันดีจริงๆเอ้ยโอ้ยนิดเดียว คือเมื่อกี้นิดเดียวอ่ะมันจะได้แล้วอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อน อ่ะเหลืออีกลูกหนึ่ง เดี๋ยว โอ้ยทำไมมันออกมาไกลจังอ่ะเดี๋ยวเราขยับอีกหน่อยนึง เดี๋ยวลองดูอีกลูกหนึ่งนะครับผมลูกนี้ลูกสุดท้ายละครบ5ลูกแล้ว เราจะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆครับ สุ่มกาชาปองครับ มูลค่า 20,000 บาท ไม่เป็นไร โอเค ก็เราได้ปืนมาแล้ว1กระบอกแล้วก็พี่มีอีก1กระบอกเท่ากับว่าตอนนี้พี่มี2กระบอกแล้วโอเคไปที่ต่อไปครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะไป โรงพยาบาลดีกว่า ขับฮอสุ่มกาชาปอง มา เราจะเปิดตามสถานที่สำคัญสำคัญนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปเปิดที่อู่ช่างด้วยอีก5ลูกเดี๋ยวเอาที่นี่ก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ได้มีด ไม่เป็นไรครับไปเปิดต่อ ลูกที่2นะครับ ได้ขวาน เดี๋ยวเราหยุดเปิดก่อนมันจะชนแล้ว ลูกที่3ครับ ไม่เป็นไรลูกที่4ครับของพวกนี้มันก็โอเคนะ เหลืออีกลูกหนึ่ง อีกหนึ่งลูกสุดท้าย โอเคปะ ตอนนี้เราก็เปิดครบ5ลูกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดต่อที่ อู่ช่างกัน เดี๋ยวพี่พยายามจะเปิดให้เร็วนะครับเพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไป โอเคไป ลูกที่1ครับ คล้ายๆว่าเหมือนลุ้นหวยอะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย กระบอกที่3ต่อครับ เฮ้ย สวยดิแบบเนี้ย คือรอบนี้แม่งคุ้มมากอ่ะหลังจากรอบที่แล้วเราโดนไป 15,000 ใช่ป่ะน้องๆ โคตรคุ้มอ่ะบอกเลยครับ คุ้มจริงเดี๋ยว5ลูกสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวเราขับฮอเปิดเลยดีกว่าอย่างเงี้ยแล้วคุ้มแล้วตอนเนี้ย ไปอีกนิด เดี๋ยวรอบนี้นะตำรวจนะ ให้ยืมคนละกระบอกไปถล่มสอนอกันดีกว่า สวย เกือบชนอะเมื่อกี้นี่คือแบบกดออกทันอะไม่งั้นก็คือแบบชนแน่นอน โอเค งั้นอีกลูกหนึ่งครับ เดี๋ยว5ลูกเนี่ยเดี๋ยวเราจะบินเปิดเลย เฮ้ยรอบนี้คือแบบขับฮอเปิดนี่มันดีจริงๆ โอเคครับได้ขวานปะ เราจะขับฮอเปิดเลยรอบนี้ โอเคมากาลาอีกหนึ่งลูก จัดไปครับ โอเคได้มีด ก็ถือว่าดีอยู่นะ พี่ว่ามันเหมือน เป็นของแถมมากกว่าแต่ก็โอเคอยู่ อ่ะเปิดเลย โอเคครับไปต่อครับ เอ้า <laughs> บินมาชนเสาดีนะมันไม่ระเบิดอ่ะ อ่ะต่อครับ ไปเลยนะ ปั๊บ เดี๋ยวเราเปิดให้หมดเลยก็ได้ครับรอบนี้เดี๋ยวดูกันว่ามันจะได้ปืนอีกหนึ่งกระบอกไหม หินซ่อมของเอาไว้ซ่อมพวกอาวุธอะเวลาแบบปืนมันยิงมากๆเงี้ยครับมันก็แตกได้ อะไรวะ ค้างเหรอ เอ้า นี่กูได้อะไรเนี่ย เอาหมดเลย กาชาปองที่เราเติมมาหมดแล้วครับ เมื่อกี้เห็นปะ งง <laughs> แล้วก็ได้ขวานมา โอเคฮะก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ